หัวข้อนี้ชื่อว่า คิดแบบเจ้าของธุรกิจนะครับคิดแบบผู้ประกอบการ ใน part mindset เนี่ยครับมันจะมี 2 ตัวก็คือ fixed mindset กับ growth mindset นี่คือตัวที่1เนาะเราพอเห็นความแตกต่างนะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมเนี่ย พัฒนาขึ้นมาเพราะว่าเวลาที่ผมไปเจอฝ่ายบุคคลหลายองค์กรเนี่ยหรือเจอผู้บริหารก็จะบอกอาจารย์ตอนนี้ยุคนี้ทำยังไงให้พนักงานบริษัทเนี่ยคิดแบบเจ้าของธุรกิจผมก็มานั่งนึกว่าเอ๊ะเป็นยังไงคิดแบบเจ้าของธุรกิจพอดีผมเคยเป็นพนักงานบริษัทแล้ววันนี้ก็เป็นเจ้าของธุรกิจผมก็เลยเอา2อย่างนะมาผสมกันเป็น mindset ที่เรียกว่า วิธีคิด พนักงานบริษัทหัวใจผู้ประกอบการ หัวข้อนี้ไม่ได้เชิญทุกคนออกไปเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับแต่ผมกำลังคิดว่าจะแบ่งปันว่า ถ้าตอนที่ผมเป็นพนักงานบริษัท ผมอยากจะได้ยินเรื่องอะไรให้เขาคิดแบบเจ้าของธุรกิจนะครับหรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษเท่ๆว่า corporate entrepreneurship mindset คือ พนักงานหัวใจผู้ประกอบการคิดยังไงบ้างข้อที่1นะครับตั้งเป้าหมายทำงานเกินเงินเดือน ข้อแรกแม่งก็ไม่ผ่านแล้วอาจารย์ ผมเคยพูดในรายการเหมือนกันจำได้ไหมครับคลิปวิดีโอเมื่อตอนเช้าในรายการสายสวรรค์ขยันยิ่งเนาะ มีคนเชิญผมไปบรรยายหลายที่แล้วก็ถามว่าอาจารย์ทำไงถึงจะก้าวหน้าในการทำงานทำไงจะเลื่อนตำแหน่งไวเงินเดือนขึ้นเร็วๆผมบอกข้อที่1เลยครับ คิดว่าเงินเดือนหรือรายได้คือของแถม จำได้ไหมผมพูดคลิปวิดีโอนั้นเมื่อตอน 2015 นะ4 ปีที่แล้วนะที่พูดเอาไว้ผมคิดอย่างนี้จริงๆตอนที่ผมเป็นพนักงานบริษัทผมก็คิดอย่างนี้จริงๆไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าของแล้วค่อยมาคิดผมคิดเลยว่าเงินเดือนคือของแถมคือเงินยังไงมันได้อยู่แล้วแต่สิ่งที่เราคิดคือทำไงฉันจะดีขึ้นทำไงฉันจะเก่งขึ้นทำไง selling skill ฉันจะดีขึ้นทำไง people skill ฉันจะเก่งขึ้นนึกออกไหมครับทำไงฉันจะ leadership skill ฉันจะเก่งขึ้น technical skill ฉันจะเก่งขึ้นตั้งเป้าทำงานเกินเงินเดือน นะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่งแล้ว คุณไปอ่านหนังสือด้านการก้าวหน้าในการทำงานนะครับข้อนี้จะคุณได้ยินประโยคนี้ do more than you get paid for คือตั้งเป้าทำงานเกินเงินเดือนนี่คือข้อที่1ของพนักงานบริษัทนะครับข้อที่2ครับ ทำงานโดยที่เน้นผลลัพธ์ของงานหรือเรียกว่า result based หรือ result oriented พนักงานบริษัทส่วนใหญ่จะเน้นทำงานแบบ task and time oriented คือวันนี้ผมมาทำงานให้พี่แล้วนะ9โมงเช้าถึง5โมงเย็นวันนี้ผมส่งอีเมลให้พี่แล้วนะ100ฉบับวันนี้ผมโทรหาลูกค้าให้พี่แล้วนะ30สาย แต่ไม่โฟกัสที่ result หรือไม่โฟกัสที่ conversion เข้าใจไหมครับคนที่เป็นพนักงานบริษัทหัวใจผู้ประกอบการคือ ไม่ได้โฟกัสแค่ activity แต่โฟกัสที่ result ด้วยว่าคุณโทรไป30สายเนี่ยนัดได้กี่คนขายได้กี่บาทเข้าใจไหมครับ PO ลงไหมใช่ไหมโอ้วันนี้เหนื่อยมากเลยนะขับรถ100กิโลไปเจอลูกค้า5เจ้า คำถามที่ผู้ประกอบการอยากได้ยินคืออะไรครับแล้วมันขายได้กี่เจ้าเข้าใจไหม นะครับ คนทั่วไปโฟกัสแค่กิจกรรม แต่คนที่คิดจะก้าวหน้าต้องโฟกัส result ด้วย เพราะว่า บริษัทจ่ายผลตอบแทนจาก result ของคุณจริงไม่จริง แผนกที่เห็นผลนี้มากที่สุดคือแผนกเซลล์ คุณ deliver on result oriented แต่แผนกอื่นผมก็เชิญชวนให้คิดแบบ result oriented ด้วยเหมือนกัน อย่าคิดแค่ว่าวันนี้ฉันมาทำงานให้เธอแล้วนะ นั่ง 8 ชั่วโมงไม่เอานะครับ คุณ beyond กว่านั้นได้คือทำงานที่ result นะครับ อันที่ 3 ก็คือ บริหารทรัพยากรให้คุ้มค่า effective and efficient นะครับ ในการเป็นเจ้าของธุรกิจมันจะมีประโยคนึงที่เจ้าของธุรกิจโดยเฉพาะ SME ทุกคนจะต้องท่องจำไว้ใน cerebellum เลยก็คือว่าทำยังไงให้เราใช้ทรัพยากรน้อยที่สุด แล้วได้ผลตอบแทนสูงสุด หรือว่า ROI สูงสุด ทรัพยากรอย่างที่บอกก็คือว่าใช้เงินให้น้อยที่สุด ใช้คนให้น้อยที่สุด แล้วก็ใช้เวลาให้สั้นที่สุด แต่ได้ผลประโยชน์หรือผลตอบแทนสูงที่สุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช้คนให้น้อยที่สุด ใช้ทรัพยากรเวลาให้สั้นที่สุด ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยให้ได้ผลตอบแทนสูงที่สุด นี่คือผู้ประกอบการ คิดแบบนี้เลยนะครับ แล้ววิธีการทำยังไงครับ สมมติพี่จะทำระบบใหม่อย่างนี้นะผมจะทำ learning platform นะจากที่เอาวิทยากรมายืนสอนแบบนี้กลายเป็น learning platform ทำไงครับแทนที่จะมานั่งดูเอง learning platform เป็นยังไง ลองผิดลองถูกเองทำไงครับ ไปดูชาวบ้านเขาทำยังไง ไปดูเมืองนอกเขาทำยังไง ไปดูบริษัทอื่นเขาทำยังไง แล้วก็ศึกษาเขาเพื่อจะได้เป็นไงครับ เจ็บตัวให้น้อยที่สุด ลองผิดลองถูกให้น้อยที่สุด เรียนรู้จากประสบการณ์คนอื่นนะมีคำสองคำที่สำคัญคือ effective and efficient เนาะอันนี้คือผู้ประกอบการจะคิดแบบนี้นะครับ แล้วไม่จำเป็นว่าพี่ต้องออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วค่อยคิดแบบนี้ได้ คิดตั้งแต่ตอนที่เป็นบริษัทของที่นี่เลยนะครับเนาะ เพราะว่า หลายคนชอบบอกว่าโอ๊ยเนี่ยเป็นบริษัทไม่ใช่ของเราทำผ่านๆไปก่อน เดี๋ยวเป็นของเราเมื่อไหร่นะ เราจะทำเต็มที่ เราจะประหยัดเต็มที่ เราจะ optimize เต็มที่ เราจะ lean เต็มที่ ถ้าพี่มีความคิดแบบนี้ก็เหมือนกับว่า พี่บอกว่าเดี๋ยวมกราปีหน้านะ เราจะลงแข่ง full marathon แต่ตอนนี้เนี่ยนะ วิ่ง 5 กิโล fun run กูยังไม่รอดเลย แต่ต้นปีอะมาราธอนแน่นอน 42 กิโล พี่ว่าแม่งรอดไหมครับ ไม่มีทางรอด ถ้า การทำธุรกิจเนี่ยคือการวิ่ง ความเร็วระดับ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในระยะทางเท่ากับมาราธอน ถ้าพี่ทำแบบนี้ไม่ได้เนี่ยทำไมผมถึงพูดแบบนี้ครับ เวลาพี่ทำงานในบริษัท พี่ดูแลแผนกเดียว พี่เซลล์พี่ดูแลยอดขาย จริงไม่จริง ขายเสร็จ พี่ไม่ต้องดูผลิต ซอฟต์แวร์มีคนเขียน ส่งมา การตลาดทำการโฆษณา ส่งมาให้เซลล์ขาย ขายเสร็จ PO เสร็จพี่โยนให้บัญชีทำต่อจริงไม่จริง แต่ถ้าพี่เป็นเจ้าของสินค้าบริการคิดเอง การตลาดต้องทำเอง จาก Google Facebook Line Ad ต้องคิดเองจริงไม่จริง ใครคิดให้พี่อะใช่ไหมพอการตลาดเสร็จขายพี่ต้องขายเอง จะขายแบบออนไลน์ ปิดการขายทางออนไลน์ หรือปิดการขายแบบวัด face to face ปิดการขายได้ PO ใช่ไหมเสร็จแล้วพี่ก็ต้องทำบัญชีเองใช่ไหมเราก็ต้องบริหารภาษีเอง ฉะนั้นถ้าหนึ่งหน่วยงานที่เราทำยังดูแลไม่ได้ คุณคาดหวังว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณต้องทำทุกอย่าง คุณต้องดูแลทุกอย่าง ถ้า1หน่วย1 unit คุณยังทำไม่ได้ คุณจะไปดูแลทั้งหมดได้ยังไง impossible ฉะนั้นอันดับแรกครับ แล้วผมสังเกตนะ รุ่นพี่ผมหรือคนที่ออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจและ success นะครับ อย่างเดียวเลย condition งานประจำเขาต้องโคตรแบบโคตรดีอยู่แล้วอะโคตรดีมีความรับผิดชอบ มีผู้นำมีความขยันมุ่งมั่นอดทน คนแบบนี้ทำธุรกิจตัวเองก็ประสบความคือคนสำเร็จทำอะไรก็สำเร็จนึกออกไหมครับนะแต่ว่าอันดับแรกคือตั้งเป้าทำงานให้เติบโตนะครับให้สำเร็จ อันที่4นะครับคิดแบบโปรดิวเซอร์คิดแบบผู้ผลิต เดี๋ยวจะมีตัวอย่างว่าคิดแบบส่วนใหญ่เราจะคิดแบบ user Samsung Galaxy Samsung Note Galaxy Note 10 ออกมา เราคิดแบบ user คือไงครับ ซื้อที่ไหนดีอะฟีเจอร์ดีจังเลย กล้าพอไหม ซื้อก่อนที่ยังไม่มีการเปิดตัว นี่คือแคมเปญที่เขาคิดออกมาใช่ไหมครับ ผมอ่านปุ๊บกูรู้เลยไม่กล้า กูไม่กล้านึกออกไหมครับ แต่ทำไมเขาคิดแคมเปญนี้ออกมา ถ้าเรามองแบบ user เราก็คิดว่ากล้าหรือไม่กล้า แต่ถ้าคิดแบบโปรดิวเซอร์คิดไงครับ เออทำไมเขาถึงออกแคมเปญนี้ออกมา ใช่ไหมทำไมเขาถึงวันนี้ไลฟ์ตอนประมาณบ่ายสามผ่านอินฟลูเอนเซอร์4คน ใช่ไหมครับเนาะทำไมเขาถึงคิด logic แบบนี้ออกมา เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดู ข้อที่ 5 ครับ เป็นนักหาทรัพยากรเพิ่ม เจ้าของธุรกิจทุกคนมีการคิดแบบเขาเรียกว่าเป็น resourcefulness person คือคนทั่วไปจะคิดว่า ฉันมีทรัพยากรสร้างตึกแถวได้ 4 ชั้น มีอิฐหินปูนทรายสร้างตึกแถวได้ 4 ชั้น ฉันก็จะสร้างตึกแถว 4 ชั้น แต่เจ้าของธุรกิจจะมีความคิดว่า ฉันจะสร้างอะไรก่อน ฉันจะสร้างคอนโด 21 ชั้น แต่ทรัพยากรมีแค่ 4 ชั้น ฉันจะหาเพิ่มได้ยังไง ฉันจะไปหาอิฐมาจากไหน ฉันจะไปหาปูนมาจากไหน ฉันไปหาทรายมาจากไหน เพื่อให้ฉันสร้างคอนโด 21 ชั้น คนทั่วไปจะคิดจากทรัพยากรที่มี แต่คนสำเร็จหรือเจ้าของธุรกิจจะคิดจากสิ่งที่เขาอยากได้ ไม่ลดเป้าหมาย แต่ว่าขยายขนาดความฝันนะครับคำว่าหาทรัพยากรอย่างเช่นว่า ผมอยากทำสัมมนา1,600 คน ผมไม่ดัง ผมไม่มีตังค์ผมทำยังไง ผมก็ไปหาคนที่เขาดังกว่า คุณบัณฑิตเขาดัง คุณบอยวิสุทธ์เขาดัง เขามีฐานแฟน เราก็ไปทำ partnership เราก็ไปทำ barter นึกออกไหมครับ ขาดเงินก็ไปหาเงิน ขาดคนก็ไปหาคน ขาดความรู้ก็ไปหาความรู้ แต่ไม่ลดขนาดเป้าหมาย นี่คือรูปแบบของผู้ประกอบการนะครับเนาะ ข้อที่ 6 ครับคือ multi skill ไม่ใช่ multitasking คนทั่วไปจะทำงาน multitasking รู้สึกว่าการทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันมันจะเท่มาก แล้วไปดูเป็นคนเก่ง รับโทรศัพท์จดไลน์เล่นโน้ต แต่ผู้ประกอบการที่ดีอะครับ คือหรือคนที่เป็น high performer จะทำการโฟกัสคือณเวลาเนี้ยชั่วโมงเนี้ยจะทำเรื่องเรื่องนี้นะครับ จะโฟกัสกับงานที่ทำ คำว่าโฟกัสหมายความว่าไง โลกทั้งใบหายไปเหลือแต่สิ่งที่จะทำข้างหน้าแค่อย่างเดียว อย่างเช่น ตอนเวลาผมจะคุณว่าสไลด์ที่ผมเตรียมมาสอนต้องอาศัยการวางแผนการทำสไลด์ไหมครับ ตอนที่ผมทำสไลด์เนี่ยผมจะใช้เวลา 50 นาที แล้วผมก็จะแบบโฟกัสเลยว่า 50 นาทีเนี้ยผมจะไม่รับโทรศัพท์ ผมจะไม่ตอบไลน์ผมจะโฟกัสในการทำสไลด์ให้จบเพราะจะมาสอนที่นี่นะครับเนาะโฟกัสโลกทั้งใบหายไปเหลือแต่สิ่งที่ทำตอนที่สอนเนี่ย สังเกตไหมครับ ผมอยู่กับพวกเรา 150 คนแบบ 100%ผมไม่ได้จับมือถือเลย อยู่กับเรา 100%โฟกัสทำทีละเรื่องคำโบราณใช้คำว่าเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่าง แต่พอยุคนี้มันเป็นยุคที่ notification มันเด้งตลอดเวลาเลยเดี๋ยวก็ไลน์เดี๋ยวก็เด้งเดี๋ยว inbox เดี๋ยวก็เด้งเดี๋ยวโทรศัพท์ก็เข้า เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างฝึกโฟกัสครับเนาะแล้วก็ multi skill multi skill คือ ผมเป็นผู้ประกอบการเนี่ยสังเกตเซลล์ก็ทำได้ใช่ไหม vision ก็ทำก็คิดได้ใช่ไหมคุยกับคนก็ได้หา partnership ก็ได้ สอนก็ได้ขายของก็เป็นเนี่ยคือ multi skill selling skill ก็มี presentation skill ก็มี public speaking ก็ได้ วางวิสัยทัศน์ก็ได้ ฟังดูแล้วมันดูยากจังวะนึกออกไหมครับนะสบายสบายนะครับ ค่อยๆทำทีละอย่าง แต่ผมกำลังจะบอกว่า ของขวัญที่ได้รับคือคุณจะเป็นคนที่ดีขึ้นเก่งขึ้น แล้วผมว่าสิ่งที่ผมมอบให้แต่ละข้อพี่ๆลองไป match ดูกับหัวหน้าของพี่manager ของพี่ผู้บริหารของพี่ พี่จะเห็นเลยว่าคนที่เป็นคนสำเร็จจะมี multi skill ไม่ใช่เขา born to be เก่งมาตั้งแต่เกิดนะครับ แต่เขาจะค่อยๆตีบวกในแต่ละ skill เนาะในแต่ละเดือนในแต่ละไตรมาสของเขา อันสุดท้ายครับคือ self learning หรือ lifelong learning คิดแบบเจ้าของธุรกิจเรียนตัดสินใจเรียนรู้ตลอดชีวิต คนที่เป็นพนักงานทั่วๆไปจะหยุดการเรียนรู้เมื่อเรียนจบในระบบ จบปริญญาตรี จบปริญญาโทปุ๊บหยุดเรียน แต่คนที่เป็นคนที่ก้าวหน้า คนที่เป็น high performer คนที่เป็นคิดแบบผู้ประกอบการ ตัดสินใจเรียนรู้ตลอดชีวิต อย่างตอนที่ผมเป็นวิทยากร ตอนแรกที่เป็นเซลล์ผมก็เรียน selling skill พอผมขายได้ผมเรียน public speaking skill ขายแบบเป็นจาก one on one เป็น one to many พอขึ้นมาเป็นเทรนเนอร์ก็เรียน train the trainer skill พอออกมาเป็นฟรีแลนซ์ปุ๊บ ตอนนั้นสอนเก่งแต่ไม่ดังไม่เป็นที่รู้จักก็เรียน social media marketing เรียนทำ Facebook เรียนทำแฟนเพจจนมีแฟนเพจ 70,000 ไลค์พอมีแฟนเพจ 70,000 ไลค์ปุ๊บ เริ่มดัง แต่ไม่มีบริษัท พอเปิดบริษัทปุ๊บ ก็ต้องเรียนเรื่อง business acumen business mastery นึกภาพออกไหมครับ พอตอนนี้พอเรียน business ปุ๊บ แต่เดิมก็ทำพอมาทำเป็น B2B ก็ต้องทำ Google AdWords ก็ไปเรียน Google AdWords ก็ลงทะเบียนจ่ายตังค์แล้วก็ไปเรียนซื้อ keyword ยังไงให้คน search แล้วมาเจอเรา เข้าใจไหมฮะ ฉะนั้นเนี่ย ในทุกจังหวะของชีวิตเราครับ มันมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้ แต่ละคนเรื่องไม่เหมือนกัน แต่ต้องตั้งเป้าหมายเรียนรู้ตลอดชีวิตในเรื่องที่แตกต่างกันไป นะครับ บางช่วงผมก็เรียนรู้บริหารการเงิน บางช่วงก็เรียนรู้เรื่อง leadership บริหารทีมนะครับทำไงให้ได้เป็น leader ที่ดี แต่ตัดสินใจเรียนรู้ตลอดชีวิต จะเรียนรู้ผ่านอ่านหนังสือ เรียนรู้ผ่านพอดแคสต์ เรียนรู้ผ่าน YouTube Channel เรียนรู้ผ่านการคุยกับคนเก่งๆก็ได้ ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นึกออกไหมครับ ไม่ต้องเรียนแค่ไปเรียน MBA mini MBA ไม่ใช่แค่นั้น เจอคนเก่งๆ คุยคนเก่งๆได้ ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ นะครับ7ข้อนี้ได้ประโยชน์ไหมครับ 7ข้อมีกี่ข้อครับ ทุกข้อเลยใช่ไหมครับเนาะนะก็เป็นใครว่า7ข้อนี้ได้ประโยชน์บ้างครับขอมือหน่อยครับ เนาะฝึกทีละข้อนะครับตบมือให้ทุกท่านเลยนะครับเนาะ